สวัสดีทุกคนตอนดึกๆนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคำตอบนะคะ ที่เบียร์ถามไป เมื่อชั่วโมง2ชั่วโมงที่แล้วนะคะ ว่าทำไม มาริโอถึงไม่โกนคิ้วในหนังอุโมงค์ผาเมืองนะคะ ก็โอเค หายสงสัยแล้วแหละ ว่าเพราะอะไรนะคะ ทุกคนให้แบบว่ารายละเอียดเยอะมากเลยแต่ละคนก็เก็ตๆแหละ โอเคละ เพราะสงสัยมานานก็ลืมถามไง เบียร์ลืมถามไงจริงๆจริงๆเวลาเบียร์ไม่รู้อะไรเนี่ยเบียร์ต้องถามในแฟนเพจแล้วเนี่ยแฟนเพจเหมือน Google อะค่ะ ถามอะไรรู้หมดอะไรอย่างนี้ นะคะ ก็ แต่หนังก็โอเคหนังก็ แต่มันแบบว่าตอนแรกเบียร์ก็งงใครกันแน่ว่าพูดความจริงสรุปคือใครพูดความจริงกันแน่ งงๆตอนแรกดูต้องดูประมาณ 2-3 รอบอ้อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ค่ะ ตอนนี้เพิ่งเลิกรายการก็หิวข้าวมากเลยอ่ะแม่ก็เลยทำนี่ข้าวต้มรอบดึกให้กิน ข้าวต้มหมูยอ แซ่บมาก อร่อยมากนะคะ เบียร์ก็ มา จัดการที่ร้านนิดนึงทำธุระที่ร้านนิดนึงยังไม่เข้าคอนโดเลย เห็นไหมคะ แม่นอนรอ แม่นอนรอว่าเมื่อไหร่ลูกสาวจะกลับคอนโดสักที รอเปิดแล้วปิดประตูให้ ช่วงนี้ นอน น้อยมากเลยอาทิตย์นี้งานเยอะมาก เกือบทุกวันเลยอะ มีวันอังคารวันที่ไม่มีงานวันเดียว เดือนนี้ก็ยุ่งยุ่งยุ่งหลายอย่างเลย ตา ขอบตาเริ่มดำแล้วอะนอนน้อย วันนี้ใครจะดูมวยมั่งตีสอง ตีสองครึ่งป่ะเมย์อยากดูรอดู ลุ้นว่าคนไทย จะได้เหรียญทองกลับมาไหม ถ้าได้กลับมาเอ้ยรวยเละ ก็คิดว่าคนไทยหลายๆคนก็คงจะดูนะคะวันนี้นะ ชกมวย รอชมรอเชียร์กันเนาะ ก็เปียวคง นอนดึกไม่ดึกแหละ เกือบเช้าอีกแล้วกับท่าน เมื่อวานถ่ายแบบเสร็จก็ เหนื่อยมากเหนื่อยจริงๆเพราะว่าก่อนที่ถ่ายแบบนี้นอนน้อยมาก ตื่นเต้นนะคะ ถ่ายกับสาวๆหลายคนเลย มี ใครอะมีแพร มีเบียร์นะ แล้วก็มีน้องซี มีกิฟ แล้วใครอีกนะ กิฟ แล้วก็ มีพี่กวาง แล้วก็มีน้องเมย์ปีใหม่ล่าสุดคือ คอนเซปต์เนี้ยจะไม่เหมือน ครั้งก่อนๆนะคะ จะมีอะไรที่พิเศษนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาจะเลือกตั้งแต่ เลือกเหมือนเป็นตัวแทนของแต่ละปีอะค่ะ ปี 2007 ก็เป็นพี่กวาง ปี 2008 ก็เป็นเบียร์เป็นตัวแทนในปีนั้น ปี 2009 ก็เป็นแพร ปี 2010 เป็นกิฟต์นะคะ ปี 2011 เป็นน้องซีนะคะ ส่วนปีล่าสุดปี 2012 เป็นน้องเมย์ 6 คนนะคะ ก็พิเศษจริงๆ อยากให้ทุกคนติดตามมากๆ เพราะว่า เล่มนี้มันค่อนข้างที่จะแบบว่า ไม่ว่าจะเป็นคำถาม หรืออะไรก็แล้วแต่ เบียร์ไม่เคยตอบ ตั้งแต่ถ่ายแบบมาไม่เคยตอบเรื่อง นี้ เลย เพราะมันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องส่วนตัว นั่นก็คือเรื่องเซ็กนะคะ ก็ พูดตามตรงเลยนะ ไม่เคยแบบว่ามาเผยแพร่ขนาดนี้ ครั้งนี้เป็นครั้งแรก แล้วไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยจริงๆนะคะ ก็จะ วางแผงตอนไหนเดี๋ยวเบียร์จะบอกอีกทีนึงแล้วกันเนาะ แต่ ย้ำว่าไม่อยากให้ทุกคนพลาดเล่มนี้จริงๆ มัน พิเศษมากๆ มันแบบ โอ้พระเจ้า คือถ่ายแบบมันก็โอเค มันก็สำหรับเบียร์มันก็เป็นปกติไงแต่ว่า คำถามที่เขาถามมาแล้วเราต้องตอบเนี่ยมันแบบ มันเหมือนเรื่องส่วนตัวนิดนึงไง แต่ก็ต้องตอบไง เพราะว่าเขาก็ถามมาอะไรอย่างนี้ ครั้งแรกเลยค่ะ แล้วทุกคนก็ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมเบียร์ตอบแบบนั้น มันคือความจริง ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เรื่องเซ็กหรืออะไรเงี้ย มันก็เป็นเรื่องของผู้หญิงผู้ชายอยู่แล้ว นั่นแหละ ก็ฝากให้ทุกคน ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะคะ ถ้าวางแผงแล้ว ไม่อยากให้พลาดเลย ถ้าพลาดแล้วคนจะเสียใจจริงๆ คิดว่าน่าจะขายดี เล่มนี้คิดว่าน่าจะขายดีมาก นะ ก็มาเกริ่นๆให้ฟังก่อนแล้วกัน <laughs> ขำตัวเองเวลาตัวเองตอบอะ ขำมาก ก็รอติดตามชมแล้วกันนะคะ ทีนี้ก็ยังไม่ได้นอน เดี๋ยวอีกสักพักก็คงนอนแล้วล่ะ ยังไม่ล้างหน้าเลย ตอนนี้ยังอยู่ที่ร้านอยู่เลยค่ะ เพิ่งทำงานเสร็จนะจากรายการ Soccer Party และ Report นะคะ ตอนนี้ก็ ทูเขารันช่องไง รู้สึกว่าช่องมันจะไปอยู่ช่อง 37 มันไม่ได้อยู่ช่อง 69 เหมือนเดิมแหละ ที่เขามีปัญหาเรื่องอะไรสักอย่างนี่แหละ เขาก็เลยรันช่องใหม่ ตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่ช่อง 37 เดี๋ยว คงรออีกสักพักนึงแหละ กว่าจะกลับมาช่อง 69 ได้นะคะ ก็ ถ้าใครยังไม่นอนก็รีบนอนนะคะ เดี๋ยวเบียร์ก็จะทานข้าวแล้วก็ อาบน้ำนอนนะคะ วันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับนะคะคำตอบที่หลายๆคนตอบ กันจนตอนนี้หายสงสัยละ ไม่ต้องไปดู Google เลย ไม่ต้องเลย มาถามที่แฟนเพจนี้แฟนเพจมีความรู้เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ถามแผนที่ถามสถานที่ว่าวันนี้จะไปที่นี่รู้ไหมหรืออะไรทุกคนรู้กันพรึบ ดีใจค่ะ ดีใจที่แบบทุกคนให้ความร่วมมือกันเยอะมากค่ะ ก็ วันนี้ก็จะเข้ามา Good night นะคะ เป็นคลิปวิดีโอนิดนึงนะคะ ไม่ได้เข้ามาหลายวันละนะ ก็อย่าลืมคิดถึงกันบ้างนะ ฝันดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย